พ่อหยุดคลิปไปแล้วเหรอ
เออเพิ่งหยุดเนี่ย
เอ้า มันห้ามหยุดคลิป มันต้องเปิดต่อเนื่อง
โอ้ยแล้วไม่บอกกูแต่แรกแล้ว
บอกแล้ว
อะอุ่นนี่ก็ได้น้ำยา ได้ไหมเออ
น้ำยา เอา เอา เอามา เอา
แล้วไหนเสียบปลั๊กออกไปก่อน
อ่าอ่ะหน้าจอขึ้นแล้ว โอเค
นี่
อ่ะเอาใส่อ๋อไฟติดนะ
ไปติ
ไฟติด อ่ะ
อืม
แล้วก็ไปที่ไมโครเวฟ เอา 850 วัตต์ไอ้เนี้ยมันจะกดทีนึงมันจะ 30 วินะ
อืม
แต่ถ้าเรากด 2 ทีมันก็จะ 1 นาที
อืม อือหือสวยสวยสวย สวยสวยซัมซุง
เวลาแม่ใช้แม่กดแค่เนี้ย มันได้ทีละสามสิบวิ แม่ก็กดสี่ทีมันก็นาทีหนึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยจะส้น มีระบบละลายน้ำแข็ง ระบบทำขนมหวาน
โอ้โห มีหลายระบบ
เครื่องใหญ่ไหม
เครื่องใหญ่ดิ สวยเลย
เดี๋ยวแปดวิเดี๋ยวดูนะเสร็จแล้วมันจะมีไงนะ
ปิ้ง นี่ โอเค ร้อน
ร้อนไหมอ่ะ
ร้อน
แม่ลองดูซิร้อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาผ้ามา นี่นี่ผ้าอยู่นี่ โอ้โอ้โอ้
อ่ะแม่ยกซดเลยร้อนไหม
โอ้โห
ร้อนไหม
ร้อนจ้ะ
ร้อนนะ โอเค อ่า โอเค ประมาณนี้